ที่แรกนึกว่ากลับบ้านให้ไปคาบอะไรแต่ว่าเจ๊แกบอกให้มาหา เจซิ่งนะ เราก็จะไปกัน เจ๊ก้อยฮะ โอ้ ทำไมเราต้องวิ่งอ้อมมาด้วยวะ เฮ้ย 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 อ้าวต้องกดค้างเหรอ เฮ้ย แป๊บแป๊บขอกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสลบ กินซูชิแล้วกัน เปิดได้ไหม เปิดได้ดิเรามีกุญแจนะ เฮ้ย เราจะกระเป๋าไปส่งแล้ว อ๋อเราได้กระเป๋าไปส่งแล้วนะ เจ๊ก้อยเจ๊ก้อยอยู่อ่ะ เจ๊ก้อยนอนไปแล้วนะ กลัวซะที่ไหนแล้วเรามีตั้งหลายอันลืมท่านอนแล้วดิ เออยามเช้าสดใสเจ๊ก้อยเราเปิดกี่โมง เก้าโมงเนี้ยอีกสามสิบนาที สามสิบวิเราไปทุบหินรอแล้วกัน ออกเรือเราได้ที่นอนแบบโคตรเยอะอะ ในที่สุดเราก็ได้กระเป๋าไปส่งแล้วนะ กระเป๋าอยู่บ้านหลังบ้านคนรวย โอ้ตอนนี้บอกบอกเลยผมนี่ จะออกล่าหาสมบัติอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เจ๊ก้อยเขาบอกให้มาหาเจ๊ แป๊บๆเราได้หินเยอะอีกแล้ว ใช่ไหม หินสี่ก้อน ได้สิบเอ็ดบาท แล้วถ้าเกิดขายอันนี้หินสี่ก้อนหนึ่งสองสามสี่ อันนี้คุ้มฝ่านะ แต่เราก็จะเสียเวลา ค่อนข้างที่จะ เพราะว่าเราไม่ได้คับที่บ้านการคับที่บ้านนะ มันก็จะสามารถกดได้เลยไงแต่คับที่นี่มันมันกดเดินไม่ได้นะ เอาไว้ทำใครกิน เออเราลืมดูกันนะหม้อขายได้หลายบาทด้วย เจ๊คนนั้นแม่งรับซื้อหม้อ อืม เราน่าจะต้องไปหาเจ๊คนนั้นแล้วไปขายกับเจ๊ดีป่ะ เจ๊แกแม่งรับซื้อของแบบโคตรเยอะ ใช่ไหม เราต้องไปหาเจ๊นั่นก่อนแล้วกันโอเค โอ้หลังบ้านกูใช้มีกระเป๋า เราก็ยังกำลังงงอยู่เลยแล้วเราจะไปเอากระเป๋ามาจากไหน โอ้ไม่ไปตามหานี่เอง สำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษออกก็ก็ก็คงจะรู้ว่ามันอาจจะฝังไว้ที่ไหนอะไรแบบนี้หรือเปล่า นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเขียนว่าอะไร สำหรับคนโง่ๆที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเล่นแล้วเจอก็ เฟี้ยวอยู่นะ เจ๊แกชอบรับซื้อหงซื้อหินนะเราจะขุดไปขายเจ๊แก นี่ นี่ เราจะขายหินเปล่านะเราจะไม่ขายพวก แร่แดง รู้สึกว่าเหนื่อยเหรอ เราเพิ่งกินซูชิไปเองแล้วจะเหนื่อยได้ไงเนี่ย อืมกินช็อกโกแลต บานาน่าช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเคลือบบานาน่า ช็อกโกแลตเคลือบกล้วยนี่กันอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย วับนะอุ้ยวับ หกสิบบาทเอง ชิวๆว้าวเป็นไง ถือว่าดีนะ คือประหยัดเวลาได้ได้แบบเยอะเหมือนกัน แต่หกสิบบาทสำหรับผมคิดว่ามัน ไม่แพงนะ อ้าว ภารกิจก็บอกให้ไปหาเจ๊อะ ก็มาหาเจ๊แล้วอะ ไม่เข้าใจจริงๆว่า เราก็มาหาเจ๊ แบบไปนี่แล้วอะ เจ๊ เจ๊ต้องขายภารกิจออกมานะเจ๊ เพราะผมมาถึงอันนี้เจ๊จะมาเอ่ม เอ่มอย่างเดียวไม่ได้นะเจ๊ เจ๊มันบอกเราว่าอะไรวะ ตอนนั้นเดี๋ยวผมเข้าไปภาษาแบบ เจ๊เขาบอกเราว่า ไหนดูซิ คุณไม่ควรจะอยู่ที่อื่นหรอ ดูภารกิจภารกิจเราว่าอะไร ประดับค้อนช่างตีเหล็กแล้วนำไปที่ ดัน ดันหน้า เออเราว่าเราต้องไปคับค้อนเราก่อนเหรอ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ ก็เนี่ยเออ quest มันก็บอกให้มาหา มาหาป้า โอ้ต้องกลับบ้านไปครับอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปครับค้อนก่อนก็ได้ อ่ะเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวลองไปทำดูเพื่อปลดล็อกค้อนอะไรแบบนี้นะ ถ้ามันไม่ใช่นะเจ๊ แล้วเจ๊จะมาเออ เอออะไรแบบนี้เจอกันแน่ เจอกัน ยังมีสักยกขนาดละ อืม ไม่ได้เราต้อง ต้องเก็บไว้มันคือ โอ้ แล้วนะ ไม่ต้องห่วง โอ้อีกอันแล้วโอ้ชิวๆเลยนะครับคอนอีกอัน เก็บ เกี่ยว กันดีฟ้า อ้าว เราไม่ได้ซื้อเชือกมานะไม่เป็นไร เราไปซื้อมะเขือม่วงละ ชิงชิงชิงหมูยังไม่ได้กินเลย ไก่ล่อเล่นกิน อย่างเดียวหมดแล้วไก่เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปขุดเอาก็ได้นะฮะนี่ แร่เราค่อนข้างที่จะ มีเยอะพอสมควร เราไม่ได้ซื้อเชือกมานะ อ๋อทันตะวันไง แหม คุณชิคเก้น จะกินก่อนเลยหรือไงอ่ะ กินแล้วก็ไข่เยอะๆผมต้องเอาไปให้คุณหมูด้วยนะ คุณเล่นกินกันอย่างเดียวเลยอ่ะ ไข่หน่อยเดียวเอง หมดแล้วอดกินไปซะ โทษ ก็ก็ถือไว้นี่ไงก็ครั้งที่เราเราปลูก เราปลูกข้าวโพดเยอะ ปลูกไอ้นี่น้อยตอนนี้เราก็ปลูก ปลูกข้าวโพดน้อยเอาไอ้นั่นเยอะบ้าง ไก่อะสำหรับผมผมคิดว่าไก่มันมากเกินไปละ เชือดได้ไหม มันน่าจะมีแบบจับไก่ไปขายออกท้องตลาด <laughs> เขาเอาเอาเอาไปขายแม่งเลยแล้วนะ คุณปิ้ง เคี่ยวมา เคี่ยวเจ้ามีราคามากนัก เอาไป เอาไป อดกินอยู่ตัวเดียวเองโอ้โห โอ้ยวันนี้อดกินอยู่ตัวเดียวก็สงสารด้วย ต้องเข้าใจนะ อืมถึงวันหน้าได้กินทุกตัวไก่อดนั่ง เก็บ เราลืมไอ้นี่ไปนะ เราลืมปลูกต้นไม้ก่อนเราค่อยลด แต่ก็ไม่เป็นไร เราขึ้นไปดูต้นทับทิมเราดีฟ้าแล้วค่อยเข้าเมือง เราได้ร้อนอัน เจียวกราด เราจะได้ผลไม้อะไร ข้างบนกินไม่เอ่ย ไม่มี โอ้ไม่มี โอ้ทับทิมไม่ออกลูกว่ะ ให้ส้มบูชาหน่อย เราเก็บเมล็ดโกโก้ก่อนดีกว่า ชุบนี่เหรอ ลีมอนป้าแกรับซื้อ โอ้ป้าแกรับซื้อผักเราเยอะ เยอะเลยแหละเดี๋ยวเรา แค่เก็บผงเก็บผักไปขายอุ้ยกล้วยหล่น กล้วยนี่แบบช้ำง่ายมากนะในชีวิตจริงอะ ช้ำง่ายมากแล้วก็พอช้ำแล้วนอนก็เจาะ อืม โอ้ไม่มีเลยนะโกโก้เรา <laughs> ขุดเมืองเลยปะ ขุดเมืองเอาแร่เหรอ เราไม่น่าไปขายเล่นจนหมดนะ มันทำตังได้นะ มันก็ต้องมีการค้าขายเออวันแรกๆเรามันจะจะ drop แล้ว เดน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 แร่ไม่ drop ก็ไปนอนไง แร่ไม่ drop แล้วเราก็นอน นอนตรงไหนใช่ไหม เราไม่ต้องห่วงเราจะ นี่นอนตรงนี้แหละ <laughs> เห็นแร่ไม่ drop ละนอนนี่แหละ เดี๋ยวโอ้ฝนตกไม่ต้องรดน้ำ เราจะนอนจนฟ้าแร่จะ drop ให้เรานะ แต่ก่อนก่อนที่เราจะนอนเราก็ เต้นเต้น สองวันยังไม่ drop เลย ยังไม่ค่อยมีเห็ดให้เรา โอเคก็ก็ไม่เสียเปล่า ก็ไม่เสียเปล่าอย่างน้อยก็มี เอ่อเฉพาะเขตแร่ขาวอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามี มีเฉพาะที่เดียวมีที่ไหนมั่ง เดี๋ยวเราเก็บเห็ดอะไรต่ออะไรหมดเราก็ไปนอนต่อ นี่คือการ ฟาร์มไร่นะฮะ ถามมีขายไหมมีนะ แต่ว่าเรายังไม่อยากเสียตังค์ ตังค์เราไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บมันไว้ เราจะพยายามไม่ฟักตังค์แบบสุรุ่ยสุร่ายนะฮะ เออคือหมูก็ไม่เห็นเข้าคอกเลยสักอย่างสัก อืม ไม่มีข้าวโพดได้แล้ว เดือกยังกระยักพุ นอนดิฟ้าโอ้ยโอ้ยแบบ นอน เห็นไหมพอเวลาผมเอาส้มไปไหว้อะฝนจะตกเห็นไหม เออโอ้ได้เก็บข้าวหน่อยละ อืมโหแต่หมูแม่งยังนานนะทุกคน แต่หมูนี่คือแบบยังนานนะ ปลูกต่อ <laughs> ต่อ ไก่ลบดู เดี๋ยวปลูกครั้งนี้เราจะหว่านปุ๋ยด้วย เราจะหว่านปุ๋ย อันที่เก็บได้แล้วเราจะไปหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยเนี่ยมันต้องหว่านอีกวันหนึ่งของตอนเช้านะทุกคน ที่หว่านปุ๋ยมันอยู่ไกลไปไหม ฝั่งนู้นมันจะ มันจะหกก่อนไปฝั่งนู้นไหมหว่านปุ๋ย เออว่าจะคราฟที่หว่านปุ๋ยไหม ใกล้ๆหน่อย เพื่อจำนวนมันจะมากขึ้นกว่าเดิม โหเราต้องไปซื้อข้าวโพดใหม่วะทุกคน ข้าวโพดเราหมด ข้าวโพดเราหมดเราต้องซื้อข้าวโพดหน่อย ข้าวโพดหมด เป็นไปได้ก็อยากจะเลี้ยงไก่แค่สี่ตัว ใช่ไหมเลี้ยงไก่สี่ตัว โอเคตอนนี้เราต้องเอานี่ให้หมูนะ ตอนนี้หมูเราได้กินครบทุกตัวอย่างแน่นอน เต็มแล้ว หมูเราได้กินครบสี่ตัวอย่างแน่นอน เฮ้ยครบห้าตัว ถ้าเราเลี้ยงแปดตัวนะ เราก็สามารถเก็บได้ทีละแปดครั้ง แร่ยังไม่เกิดอีกเหรอ เราก็แวะไปดูว่าแร่เกิดยัง แต่คนอื่นเราต้องเก็บกล้วยกับ มะพร้าวกับกล้วยนี่คือแบบยากพอๆกันเลยนะ ต้นเหมือนกันเลยยากเหมือนกันเหรอ เรายิ่งทำไปเรื่อยๆมันยิ่งเปิดให้เราปลูกต้นไม้ได้เยอะขึ้นนะ เกมนี้สำหรับแก้เบื่อได้ไหมก็ แก้เบื่อได้ไหมเหรอ ไม่แนะนำนะ เพราะว่า บางทีมันจะแก้เบื่อกลายเป็นเครียดเลยนะ บางภารกิจแบบมันยากเกิน เกินความต้านทานนะแต่ถ้าเกิดคนอ่านอังกฤษออกก็ ถือว่าแก้เครียดได้ สบายๆเลย เล่จ้า สองวันแล้วนะคือเล่ยังไม่ drop สองวันแล้วนะ อะไรครับเนี่ยไม่เป็นไร ขึ้นไปเก็บผลไม้ข้างบนแล้วเราก็นอนต่อ <laughs> โอ้ ทับทิมเราออกแล้ว เรายังไม่ได้โอ้ยดูไอ้นี้ออก ปลูกต่อ เราไม่รู้ว่า ลูกไอ้นะมัน ราคาเท่าไหร่ สี่สิบสี่ เราจะไปนั่งตรงนู้นเราไม่ได้นั่งนานแล้วเรา มานั่งซะหน่อย นั่งให้มันเวลามันผ่านนะ เวลาจะผ่านผ่านไป เห็นไหมเวลาก็จะผ่าน เหมือนแรกเราจะ drop แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปนอนข้างบนดีกว่า สิ่งที่เราอยากได้คือแร่ขาวนะ ถ้าเราเก็บแร่ขาวไม่ได้เราก็ต้องไปเกาะแห่งการค้านะ เพื่อ เพื่อทำแร่นะ เพื่อเอาแร่ขาว เฮ้ยออกออกอีกแล้วนะเฮ้ยสองลูก ตัวนะ ไม่ออก ต้นนี้ออกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตัดต้นไม้ทิ้งเพื่อปลูก ชั่วแร่ข้าอยู่ไหน ก่อนจะไปแร่เราต้องฟาร์มต้นไม้แถวๆนี้ก่อน ชุบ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  เอาออก เกะกะนี่เอาออกซะนี่ เอาออก กล้วยจ้าใน ในสปออุ้ย เกือบ เกือบได้ปลูกใหม่ เฮ้ย ต้นช็อกโกแลตตรงนี้ต้นโกโก้ตรงนี้นี่คือ ต้นนี้เก็บได้บ่อยมากแต่พวกนี้ยังเก็บไม่ได้ เก็บหอยเยอะๆ ป้าแกชอบหอย เฮ้ยแมงผู้รู้ นี่ เราขายทีที่ตอนนี้เรายังโอ้แร่แร่ drop แล้วนะ ดูจากข้างๆ โอ้ได้แต่หินว่ะ ดูทรงแล้วน่าจะต้องออกเกาะจริงๆอะ โอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะได้ออกเกาะจริงๆ ความจริงอะที่อยากให้คราฟแค่บนเกาะก็คือ กูเสร็จเราจะได้ไอ้นี่อะไรไงเราจะได้คราฟขวานได้เลย เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปเกาะนู้นเราก็ต้องกลับมาบ้านอีกอะไรแบบนี้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเสียเวลา กินน้ำไม่ชื่นใจนี่ เออดับสักทีเถอะโอ้โห ดับแบบ ของที่เราอยากได้ยังไม่ drop นะทุกคน ทำไมถึงไม่ drop นอนในนี้ละ เดี๋ยวนี้จะ drop ให้ไหม นี่อ่ะนี่อ่ะ เรากลายเป็นมนุษย์ถ้ำไปแล้วนะทุกคน ก็ยังไม่ drop อยู่ดีนะ โอ้ล็อบเตอร์แร่แดง ไม่ drop หรอ ฮะ อ่ะ โอ้นี่มันกี่วันแล้วเนี่ยแร่ยังไม่ drop เนี่ย คือ หลายวันแล้วนะเนี่ย โอ้ drop สักที เฮ้ยโอ้ได้อันเดียว อุ้ยได้แล้วอุ้ย อุ้ยพอแล้ว ประมาณกี่วันนะฟอนแรกจะ drop เลขเลขดีๆนะ นานแบบนานนานแบบนานเลยแหละฟอจะ drop คือเรานอนไปตั้งกี่รอบอะ ป้าแกชอบผลไม้ เราจะเอาของที่ขายป้าแกได้ <laughs> เท่าที่จะเอาไปได้นะ เออเราสุดท้ายเราก็จะได้แล้ว ไอ้กล่องหลังนี่มันขึ้นมาข้างบนนี้เลยเหรอ เราต้องไปดูผักข้างบนนะ ไปดูของข้างบนเราเพราะว่า เราจะขึ้นไปปลูกด้วย เราฟันต้นไม้ทิ้งไปอะไรเงี้ยเราจะขึ้นไปปลูก ของขายได้ราคาดี ตรงนี้เลย ต้นนี้คือแบบออกเยอะจัดอะแต่ต้นเนี้ยคือแบบ ไม่ออกต้นนี้ก็ออกแล้ว แอปเปิลก็ออกแล้ว ว้า คือแบบมันออกจะหมดแล้วไง มีต้นนั้นต้นเดียวที่ไม่ออก ปลูกต้นไม้ นี่ยังไม่รู้ว่ามันขายได้กี่บาทแต่ปลูกไว้ก่อน ค่อยกินแล้วกันพวกพวกเองอะพวกเองพยายาม แนบแนบหญ้าแถวๆนี้แล้วกัน คุณยาย บอกเลยคุณยายเก็บตังค์ไว้หลายบาทเลยคุณยาย เพราะว่าผมไปครั้งนี้ ไม่ ไม่ใช่ว่าจะนอนอ๋อ แล้วปลูกผิดอีก ให้ก็ให้
อืม
อ่ะ เอา เอา
อืม อืม
ยังวัง ฝนตก แต่ก็ดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยเราก็มีอาหาร เก็บคงเก็บไข่เอาไปขายด้วยนะ อืม
อืม
เก็บเก็บเอาไปขายเดี๋ยวครับขอนเลยครับขอนเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเก็บ แล้วก็ไปเจอกันอีกทีที่บ้านยายนั่นเลยแล้วกัน นี่เจออีกทีกันที่บ้านยายนั่น เลยแล้วกัน อุ้ยครับได้เยอะนะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะ เจอกันที่บ้านยายเลย